สวัสดีครับ
กนกกรนะคะหรือชื่อเล่นก็รุ่งค่ะก็ทำธุรกิจเจ้าของบริษัทโฆษณานะคะเอเจนซี่ค่ะ
ติ๊กสราวุธครับ
จริงๆแล้วอันนี้ก็คือไม่ใช่บ้านหลังแรกที่ใช้ iCurtain เป็นหลังที่สองคือหลังแรกเนี่ยใช้ผ้าม่าน iCurtain เราก็มองเรื่องของการตัดเย็บนะคะแล้วก็เรื่องของวัสดุผ้าม่านก็มีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อจนกระทั่งมาถึงหลังนี้เนี่ยก็ได้รับความสะดวกสบายในเรื่องของการดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับผิดชอบในเรื่องของเวลาแล้วก็ช่วงเวลาตัดเย็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างที่จะตรงเป๊ะดีแล้วก็การ cutting ก็เรียบร้อยดีส่วนเรื่องของ material ของผ้าม่านก็มีให้เลือกหลากหลายโดยเฉพาะเซลล์ก็จะมีการแนะนำว่าอันนี้มาจากจีนอันนี้มาจากตรงนี้มาจากไทยคุณภาพเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้รับคำแนะนำจากพนักงานขายได้ดีอะค่ะ
ผมคิดว่าบริการดีแล้วก็สวยงามครับตัดเย็บสวยแล้วก็เป็นกันเอง
ก็มีเนาะเออ
มี ไปเดินตามงานแฟร์
ก่อนหน้านี้เราไปเดินเยอะแล้วเป็นไง
ครับอันนี้ดีสุด
ก็เวลาเลือกผ้าม่านเนี่ยต่อให้ผ้าดีแต่ว่าถ้าการตัดเย็บไม่ดีมันก็มันก็จะออกมาย่นไม่สวยถูกไหมคะจริงๆเราสองคนเป็นคนเลือกและเลือกเยอะมากไปเดินมาหลายหลายที่แล้ว
ราคาสมเหตุสมผลนะฮะคุ้มค่าแล้วก็เหมาะสมกับบ้านฮะราคาบ้านด้วย
อย่างแรกที่เห็นนะคะอย่างที่บอกก็คือรับผิดชอบดีตรงที่ว่าถ้าจุดไหนแค่นิดเดียวมีจุดที่จะต้องแก้ไขทาง iCurtain ก็ไม่เคยจะงองแงหรือหรืออึดอัดอะไรเออก็คือเต็มใจที่จะแก้ไขให้เราอะค่ะ
เต็มใจนะ ทันที
ค่ะ
ผมก็คิดว่าเป็นมืออาชีพ ก็น่าจะทุกชิ้นนะที่สั่งทั้งมูลี่แล้วก็ผ้าม่านนี่โอเค
อืม ของ ใช่แล้วก็ของแถมอะไรอย่างนี้เนาะเออค่อนข้าง offer ให้เราค่อนข้างดี ก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็เลือกจากโปรไฟล์ของบริษัทผ้าม่านด้วยนะคะเข้าไปดูจากผลงานของเขาสองก็คือดูเรื่องของราคาสามก็คืออาจจะต้องดูว่าเวลา ลูกค้าที่เขาใช้แล้วแล้วเขารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกคือการบอกต่อ
แล้วก็น่าจะลองดูเจ้าอื่นด้วยและเปรียบเทียบกันดู
คือบางทีอาจจะยัง
อันนั้นนะเป็นตัวเทียบที่ดีสุด
อาจจะยังไม่ต้องเชื่อเราสองคนลองไปเทียบดูก่อนเพื่อคุณจะได้มั่นใจว่าเราพูดจริง
ใช่ เพราะเราเทียบแล้ว
ก็คิดว่าถ้ามีหลังที่สามก็น่าจะได้ใช้กันอีกอะค่ะ